งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับเป็นงานสำคัญ นะครับที่โรงเรียนให้ความสำคัญ นะครับเพราะว่าโรงเรียนนั้นยึดเอาวิสัยทัศน์ที่เราร่วมกันพัฒนานะครับว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเมืองคงเป็นโรงเรียน มาตรฐานสากลมาตรฐานสสวทบนพื้นฐานหลักแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโครงการ กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์เป็นกิจกรรมที่ มีความสำคัญนะครับที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการบริหารจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่ง มันก็เพื่อที่จะมุ่งสู่ความยั่งยืนในอนาคตนะครับ จุดเด่นโรงเรียนในเรื่องงานที่ทำนะครับก็จะเน้นทางด้านวิชาการนะครับก็โครงการที่เราทำนะครับงานสวนพฤกษศาสตร์ก็เป็นงานสำคัญ นะครับเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่เราพยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะมีโครงการไม่ว่าจะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นผลงานที่เกิดจากเด็กนะครับ งานสวนพฤกษศาสตร์เป็นงานที่ทำให้เราเห็นสมรรถนะผู้เรียนอย่างยิ่งยวดว่ามีการพัฒนาไปตามลำดับทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงนักเรียนมีชื่อเสียงนะครับคณะครูบุคลากรประสบความสำเร็จในทางวิชาชีพมากขึ้นครับ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับเป็นงานที่โรงเรียนให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการจัดการเรียนการสอนนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละ คุณครูนะครับแต่ละท่านนะครับท่านจะให้ความสำคัญในการทำแผนการจัดการเรียนรู้ในเรื่องนี้เป็นประเด็นแรก นะครับแล้วแผนอื่นๆก็จะมีการขับเคลื่อนโดยบูรณาการนะครับในหลักปรัชญา เศรษฐกิจของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามลำดับแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆที่เน้นที่จะพัฒนาผู้เรียนและที่โรงเรียนจะเน้น เรื่องของ Active Learning เป็นเรื่องสำคัญ และโรงเรียนเมืองคงนะครับขึ้นต้นด้วย เอ็ม เค ก็จะเน้น moral lead knowledge นะครับก็ทุกอย่างที่มันเป็นคุณธรรมจริยธรรมก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกครับ ครับงานของสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับเป็นงานที่โรงเรียนให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการที่ คุณครูจะจัดการเรียนการสอนนะครับเพราะว่าเวลาที่จะทำกิจกรรมทำ ใบงานทำงานนะครับคุณครูก็จะ เน้นตรงกิจกรรมนี้อย่างมากนะครับฝ่ายบริหารก็จะมีการกำกับติดตามมี พี แอล ซี เพื่อให้งานมีความครบสมบูรณ์นะครับเราจะมีกิจกรรม พี แอล ซี สังเกตชั้นเรียนเพื่อให้งานเป็นไปตามเป้าหมายปลายทางนะครับแล้วก็จะมี Best Practice จากงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง วัฒนธรรมการทำงานอย่างนี้ทำให้โรงเรียนนั้น ได้รับการ ให้เป็นคณะทำงานของสพทในการที่จะขยายงานนะครับแล้วก็ส่งเสริมคนอื่นที่จะทำกิจกรรม งานสวนพฤกษศาสตร์อย่างต่อเนื่องครับ